รุ่งเช้าวันใหม่ที่ศาลหลักเมืองอำเภอพนา ในงานตักบาตรศุกร์แรกของเดือน วันที่ 2 กันยายน 2565 ผู้คนมากมายมาร่วมใจทำบุญตักบาตร อ้าว มาใส่บาตรเหมือนกันเหรอครับน้าเขียว
ก็มาเหมือนกันสิแก้ว พวกเรามาร่วมสร้างบุญกุศลด้วยกัน เผื่อชาติหน้าได้เจอกันอีก
สาธุด้วยนะครับน้า
สาธุนะแก้ว
เออน้าเขียว น้าเขียวรู้หรือยังครับว่าวันที่ 5 กันยายนนี้จะมีงานตลาดพาแลงเบิ่งแยงวัฒนธรรมเมืองพนาที่จัดทุกวันจันทร์แรกของเดือน ในวันนั้นเห็นว่าจะมีการประกวดร้องเพลงกาบพระเหลาเทพนิมิตรรอบชิงชนะเลิศด้วย
เออ แล้วงานมันเริ่มกี่โมงล่ะแก้ว
บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปครับน้า ไปตลาดจับจ่ายซื้อสินค้าแล้วมาดูเขาประกวดร้องเพลงในวันนั้นเห็นว่ามีหมอลำกลอนด้วยครับน้า ไปเที่ยวตลาดด้วยกันแล้วมาดูเขาร้องเพลง
เออ ได้ได้ นั้นไปด้วยกัน